จากประสบการณ์ผมเจอปัญหาคลัตช์เสื่อมสภาพเร็วจากการใช้งาน ก่อนที่เราจะแก้ปัญหาจุดนี้ได้นะเราจะใช้รถให้ถูกต้องและใช้รถให้คุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปเพื่อป้องกันไม่ให้รถเราชำรุดเร็วกว่าปกติ วันนี้ผมจะเชิญทุกคนบอกพฤติกรรมการใช้งานก็คือใช้ระบบคลัตช์นะครับ การใช้คลัตช์นะครับ การใช้คลัตช์ทุกคนก็ใช้เป็นอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าใครจะใช้ถูกวิธีหรือเปล่า การใช้คลัตช์ของทุกคนนะครับ ใช้แบบไหนนะครับ การใช้คลัตช์วิธีที่ถูกต้องเป็นยังไง แต่คลิปนี้อยากให้ทุกคนร่วมแชร์พฤติกรรมการใช้คลัตช์ของเรานะครับ ว่าเราใช้คลัตช์แบบไหน ผมจะมีคำถามถามทุกคนอยู่ 3 ข้อนะครับ ณ ปัจจุบันนี้เราใช้คลัตช์เนี่ยเราใช้แบบไหนนะครับ แบบที่ 1 เหยียบช้าปล่อยช้านะครับ คือเหยียบคลัตช์ช้าแล้วก็ปล่อยคลัตช์ช้า แบบที่2นะครับ เหยียบคลัตช์ช้า ปล่อยคลัตช์เร็ว แบบที่ 3 เหยียบคลัตช์เร็ว ปล่อยคลัตช์ช้า 3 แบบนี้ทุกคนมีพฤติกรรมการใช้คลัตช์แบบไหน แล้วก็อยากให้ทุกคนนะแชร์วิธีการใช้ของเราใช้แบบไหนนะครับ คลิปหน้าผมจะมาเฉลยว่าใช้แบบไหนจึงจะถูกต้องและเหมาะสมเพื่อยืดอายุการใช้งานของชุดคลัตช์ของเรานะครับมันมีวิธีที่ถูกต้องอยู่นะครับ แต่ทุกคนไม่ต้องกังวลใจต่อไปแล้วเนี่ยจะถูกหรือผิดไม่ต้องกลัวนะครับ จะถูกหรือผิดก็ตอบมาก่อน ผมจะได้แนะนำทุกคนว่าทุกคนมีความเข้าใจในการใช้คลัตช์ที่ถูกต้องหรือเปล่า แต่ถ้าทุกคนใช้คลัตช์ผิดวิธี ผมก็จะได้แนะนำและอธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่าการใช้คลัตช์ที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยมันต้องใช้ยังไงผมเชื่อว่าหลายคนนะครับมีประสบการณ์การใช้รถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนนะครับ รถยนต์ก็แล้วแต่นะครับว่าเราเคยใช้แน่นอน เพราะว่าคนเราถ้าขับรถเป็นต้องใช้คลัตช์เป็น แต่การใช้คลัตช์เป็นที่ถูกต้อง เพื่อยืดอายุการใช้งานของคลัตช์นั้น มันต้องใช้แบบไหนนะครับของรถไถคูโบต้าของเรานะครับ อันนี้ก็ขอให้ทุกคนร่วมแสดงความคิดเห็นและก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วเพื่อนๆก็จะได้มาคอมเมนต์ให้เขารู้ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับตอนนี้เขาใช้คลัตช์ถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แผ่นคลัตช์ของเราชำรุดเสียหายเร็วกว่าปกตินะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจนะครับ ให้ช่างประสานด้วย พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ